If I, if I know about food you have to start working yeah but i don't know you're not working okay we can change i say we I, can change i say i don't know that's why you don't can stop working because then we have a little bit problem, big problem at home with food oh oh do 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 yeah. oh oh i like next? and then and then frank uh. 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 oh frank yeah. uh -huh. oh oh tulatatau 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 oh oh lele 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 Oh. lele lele พ่อพูดอืมใช่ไหทำไมอยากพูดมาใช <laughs> ่ใช่ใช่เออแค่นเซนเซนตั่้ดีาทุิกปากหวานไม่ฮ a แค่นั้นเซมม่อมมั้งม่อ a มั้งไอ a เมเอาหมดเลยเลยิ <laughs> อไหมอ่ะเอาอีกเอาปลาอีกไหม ไม่กินแล้วเลอะใชังช่ o ช่ใช o ใช่ o ช่ใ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 ช่อช่ใช่ใชอใช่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 ใช้ใช่้ช่ใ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 ช o ใช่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 ใย่ใช่ใช่ใา่ใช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 ลใอ่ใช่ใช่ใช่ใ้่ใช้ใช่ใช่นช่ใช่ใชรรยด่่ชใใ่บ้าน่ขา นี่ไปกินกันเลยจ้าไม่มาสักพักสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีมากินข้าวแรงกันจ้าสวัสดีเด้อเอ้าสวัสดีทุกคนก่อนสบายดีไหมคุณสบายดีข้าวกินข้าวไปทางนู้นหรือไปทางนู้นสวัสดีครับทุกคนไม่อยากทิ่จไฟไฟอะไรอ่ะกินข้าวแรงจ้าข้าวแรงนะ กินเลยนะชุ้คคุณอาหารเย็ดอพอบ่านอันนี้ได้พอบ่านมาสาจจ๊ะในจักน้อยจะ้ะเหรือไ่ต้องทำอันนี้ได้กุดมากทำอะไรหรอแชลมอรเบรด Oh. Mm. But that's okay, I'm hungry. Mm. In life. Mm -mm. Here we go again. Can I get some butter? <laughs> yep. På, söndag. Ja, jag jag på Ja, men jag kollade på laget före sju. Ja. Det skulle ju vara träning idag. Det var... ah, it was good weather and then it just changed. Det skulle bara vara sju. Seven. Vad ska man vara efter på? Lopp. Nej. Typ lopp. Mer. Man säger är. lopp före eller efter. Man säger man före eller efter. Alltså mm. lopp. Lopp. Det säger They say. Mm. Five o'clock. Mm. But the... They det changed like this. Now Vad är. Jag har på hela tiden. Jo men alltså, they, they say we're bli be seven today. Kan jag få Då blir det att du smakar Mm, yeah. mm. แก่ตวนี้ตัวนี้อร่อยมากไม,ม่ไม่ชอบเลยแต่หาวิธีไมทำไมพ่อแม่ชอบขนมปังดีวยวแม่ทำแล้วผมต้องกินแม่ชอบอล็กชอบมากอ่าผมรู้ จริงๆแมทิวต้องไปซ้อมบอลเนาะมไม่ได้ซ้มอมเข่าวเล่นนะจ้ะอากาศนหนาวหนาวจากทางนอกวันนี้จีนองเล่นมีปลา กับซอสว่าไม่ชอบซอสอ๋ออร่อยเหมือนแม่ทำปะแล้วก็มีมันฝรั่งแม่ทำปลาอร่อยกว่าแต่ว่า้รงนี้ทำาอมมันฝรั่งอร่อยกว่าอย่าคุณพย่เขาไม่แม่มาดีฮอร์มาดีฮอร์มาดีฮอร์สกาัวเด็กสมตัวป่ะชอบอย่าอย่าทีแม่ มันฟร,รังมันพอเป็นมันอือฟร,รังกินกินเท่ากัน้วจ้าทุกคนปาม่รู้คอนจะกินนมหมกไหมปัาแม่เอาเยอะให้พอม อะไรก็เก็บไว้กินเดี๋ยวไปซ้อมบอลมาก็เอาไปซ้อมแล้วก็ค่อยกลับมากินแค่ในไอเกดิสกานะสแตนฮะอืมอืมอร่อยนะเจ้าตัวเฮ้ยอร่อยไหมอืมทำไมเงียบทำไมเงียบ Vår första är I like. Uh -huh. man det stå. That's why you not like food otherwise because you speak all the time. So man du inte stå. Den är lång. This is all dön. At dön. the level. Uh! I like a full life. Mm. -hmm. แม่ไปส่งไหมถ้าแม่ไปส่งมาพรุ่งนี้มาจิวยแม่่แม่ใบกับผมได้แม่ไปกับผมได้เยอะไปจิมกอร์กซคลอมาเตียงแม่ทุกคนไมแฮาวแม่กับลุงป้ด้วยแม่ใบกับผมได้เอาเอา เล็กไม่อยากให้ไปหรอกยูแม่เล็กไม่อยากให้แม่ไปขาอยากใหแม่ไปขาสักเดือนไหมกูาอกก็ไม่รู้เลยแม่ไปทำไมมาฟอกฟิลมแกเดี๋ยวบัตต์ย a แคมคอมเมนเฮ้ยกูจะหลับนอน n jag du angar det. Unga. Se som det. Det på. Men fick jag bed fisken i den från Norge. Det första gången på det. Ja och så. Nej men på den där. Men på den där vill jag köpta nu. I från Norge. Den. Aldrig fått för. Inte heller han. Han kan aldrig få det. Jag vill det Nu det på. วันนี้เยอะแยะมั่งเยอะมากในกล้างต้องเรียดีม่ดูไหมพ่ออยากทำอะไรผมไม่มีไม่มีอะไรเบลไม่มีหรอไหนดัตเซดวันนี้ผมและดักมางทำน้ำให้แม่แม่ทำเองไม่ แม่ย้ายเห็นละเหรอยิ่งขอบคุณมากครับแม่พ่อมาหล่อตุ๊กีเพราะว่าแม่ทำอาหารอะไรมากมาๆจริงๆเลยมากๆทำอาหารอะไรมากมากอร่อยมากมๆครับอร่อยกุ้งมากกินดีดีโอเฮ้ยช่าองตก สัมโตสัม hmm. ส like mm ัมโตเอลวันนักกิสโต๊ะใชไหมแม่ทุกินหมดหรือเปล่าตัวเองจะกินตรงนี้ใช่ไหมบิงนะสปิซฮาสกันดูไอเก็บบิลิแมทลาเดนสโตวิสดัวไอเกฟารีสัม ของอันรไม่มีก้างเหรอของป่าก็ไม่มีก้างพ่อแม่จะเอาไปทำยังไงกับสุติสันตเนาะของแม่มีก้างเยอะเลยพอแม่ซื้อกินตรงนี้เอาตรงนี้ไว้เอาไว้ให้แม่กินข้าวพรุ่งนี้ก็ได้อันนี้ทุ้งท้องอันนี้ท้องทองไม่ใช่ทุ้งท้องท้องมีก้างมีกลางไหมท้องไม่มีก้างหรอก ท้องมันนิ่มอะไรกินหมดนะจิ้มไม่หมดเอาเก็บไว้ขาตุ้มัวบรอกส์ไว้เ่งให้ลูกหลายน่ะนะพี่น้องหยาดเพิ่นบอิ่มถึงนบ่เเลยคอยน่ะเป็นคนมือเติบคอยเป็นคนมืดใหญ่แบบทีนี้หยาดแต่ลูกเพบอิ่มแกให้ลูกกินหลายๆสีนะเดี๋ยวกลับมากินใหม่กลุ่มอะไรแม่พูดเอ้าเอาเท่าไรเอาเอาเอานิดหน่อยแล้วก็แม่ฟังเอาเยอะๆ ช่ต <aría> ้องพูดแม่ได้ยินแม่ได้ยินเอาเยอะๆแม่ฟังเอาเยอะๆเยอะมากแม่ได้ยินเนสัแีใ่ไ้ใ่ That's like n o ก o a n n a ต้องเรยนฝรั่งใช่ไหม You cannot they say you cannot learn at all dog to sit so you cannot learn this Falang to speak Thai <laughs> Not learning don't learn him True. Because I don't, don't learn him speaking Thai mm -hmm. because, because then he cannot speak better than me yeah, you know, not if he if he learn to speak Thai very good hmm. we can't laugh at him mm -hmm. you laughing at me when I speak better? yeah. This. But mama, not, but mama, Phat? mama, not laughing when I call her mama. No, she get angry. Mm hmm, phần <coughs> nào. But I say mama. Mm hmm, mama. You're thinking to say hiểu, dear. Mama, nè rau klai. Because, because I was trying to say, I say wrong, then it's no good. <laughs> Men mm. på med sabay. För mm. på med jag är mm. Vad nu då? Du är sjuk. För du har mycket mat kvar. Du ska liksom en färdig nu. Men fråga hur mycket mat du fick Nej. Nähä. Var det sju fiskar? Jag fick ingen Det är salamon, så... ab lax, salmon. salmon man

Noon. okay, that was some. Mm. Song. Hmm. <laughs> my song, <Si. laughs> Sam. See? Hook. Hmm. Oh! That's how I made the bucket pie. Look, I'm not going to spoon this is Master Chef. Uh, um, a referee or what you call it. Hello. They take the food that Tomo served, they look at the food like... Really? Mm -hmm. like, okay. Very, very professional and cool. Mm -hmm. You know what I'm gonna do it? Right? Mm -hmm. i No, eat it. Yeah, just one more. You can eat it mm -hmm. Okay. do not run ไปเอาอันนี้มาถลากมาปิดไว้ไปเอาจานมาปิดไว้ปะอะไรขอบคุณขึ้นข่าวก็ t ้าเนี่ t ล่ะสุภุสุขก้อนขอบคุณชแบบทักทายกันเรากะพ่ากันไม่ได้คลิปวิดีโอนานนะจ้าเดี๋ยวนั่นล่ะ